ติ่มซำเจ้าดังจากลาดพร้าว ฝีมือจากเชฟโรงแรม 5 ดาว
ที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปี
บุกพารากอนแล้ว เพื่อนๆ ตอนนี้บิ๊กอยู่ที่สยามพารากอนชั้น G กำลังเดินตามหาร้านดอกท้อติ่มซำแว่วๆว่าร้านน่ะอยู่ตรงกูเม่ฮอลล์ขอเดินตามหาสักหน่อย เดินอีกนิดนะเพื่อนๆใกล้จะถึงร้านแล้ว เจอแล้วนี่ไงร้านดอกท้อติ่มซำในตำนาน และนี่แหละนี่แหละเมนูทีเด็ดที่บิ๊กอยากสั่งนั่นก็คือขนมปังหน้ากุ้งนั่นเองทอดใหม่สดทุกเมนูขอบอกว่ากรอบนอกฉ่ำในอร่อยสุดๆที่เห็นเนื้อขาวๆอ่ะกุ้งแน่ๆเลยนะถ้าอยากให้อร่อยอ่ะต้องราดน้ำจิ้มบ๊วยสูตรเฉพาะแบบนี้มาต่อกันที่หอยจ้อปูกันบ้างขอบอกว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรลับเฉพาะของเชฟเลยนะทอดใหม่สดทุกอย่างกรอบนอกนุ่มในฉ่ำเนื้อปูถ้าจะกินให้อร่อยอ่ะต้องราดน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆหลังจากนั้นเอาเข้าปากอร่อยคูณ2ไปเลยเมนูเนี้ยบิ๊กโคตรชอบซาลาเปาลาวาคือจะบอกว่าลาวาเยิ้มๆแบบนี้เลยนะอร่อยแบบกลมกล่อมมาโคตรฟินเพื่อนเมนูห้ามพลาดอีกหนึ่งอย่างคือขนมจีบกุ้งนั่นเองนอกจากซาลาเปาลาวาแล้วอ่ะซาลาเปาหน้าอื่นอ่ะก็โคตรโดนดอกท้อติ่มซำอาจจะอยู่ตั้งแต่วันนี้นะจนถึง3มีนาคมร้านอาจจะอยู่ที่สยามพารากอนชั้น G นะโซนกูเม่ฮอลล์ใครสายชอบติ่มซำมาห้ามพลาดของอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ